ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 เราเดินหลักของมรรค คือความไม่เที่ยง หรืออนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราจะภาวนาไปขนาดไหนก็ตาม รู้อะไรไปทั้งโลกดินแดนก็ตาม พอเรามีไตรลักษณ์เข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว ไม่มีปัญหา มันก็จะไปแบบของมัน เรียบง่ายไปตามธรรมดาของมัน หรือมันจะโลดโผนบ้าง ก็ธรรมดาของจิตที่มันออกจากสังสารวัฏได้แล้ว
นิสัยวาสนา บางครั้งนิสัยดั้งเดิม ของที่มันสร้างมาหลายภพหลายชาติ มันแก้ไม่ได้ อย่างพระสารีบุตร หรือพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรนี่ไปเจอสะพานไม่ได้ คลองที่ควรจะ ก้าวข้าม ลงไปลุย ถ้าของที่ควรจะ ลุยกระโดดเอา เสียงปิงปองดังแล้ว นี่คือเป็นนิสัย ถ้าสะพานแผ่นเดียวเขาวางข้าม คลอง จะต้องไปเขย่าให้มันหัก พอเขย่าให้มันหักแล้วมันก็จะได้ตกลงไป เณรก็จะได้ไปซักผ้าจีวร ได้บุญ เอาบุญให้เณร นี่คือนิสัย นิสัยไม่มีในสังโยชน์ที่จะแก้ เราไปแก้สังโยชน์ที่มันเป็นเครื่องลึงรัดจิตใจ นิสัยกับวาสนา ไม่มีไม่อยู่ในขอบเขตของสังโยชน์ เห็นไอ้คุณมรกับคุณหมอเขาเล่นกันเห็น แสดงเต็มที่ แสดงความเป็นนิสัยดั้งเดิมเขาเล่นกัน เวลาเขาพูดกันก็คุยกัน เวลาเขาเดินเวลาเขาอะไร เขาจะใช้นิสัยดั้งเดิมของเขาเต็มที่ เพราะมันไม่อยู่ในสังโยชน์ที่จะต้องไปแก้ บางทีเราไปเข้าใจว่าจะแก้นิสัย มันไม่ใช่ นิสัยกับวาสนา เป็นของที่แก้ไม่ได้เพราะมันเป็นไม่มีในสังโยชน์ เราไปแก้สังโยชน์ คือตัวสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส ในสังโยชน์เบื้องต่ำ พยาบาท กามราคะ นี่สังโยชน์เบื้องต่ำ5 ข้อ ถ้าเราทำลายตัวสักกายทิฏฐิลงได้แล้วนะ สังโยชน์อีก4 ข้อมันจะไปเกาะอยู่ตรงไหน มันไม่มีที่เกาะ ความถือเขาถือเรามันไม่มี ถือเขา10 ข้อถือเรา10 ข้อ ในสังโยชน์ตัวสักกายทิฏฐิ นี่เป็นของที่จะแก้ ทีนี้พอขึ้นไปเป็นสังโยชน์เบื้องบน รูปราคะอรูปราคะ วิปราคะ มานะอวิชชา เป็นสังโยชน์เบื้องบน รูปราคะไม่ใช่รูปหญิงรูปชาย ที่เราเข้าใจกัน รูปราคะ อรูปราคะ ไอตัวสังโยชน์เบื้องบนนี่ไม่มีปัญหา เพราะมันไม่มีฐานที่ตั้งคือตัวสักกายทิฏฐิ รูปราคะอรูปราคะวิปราคะมานะอวิชชา มันไม่มีฐานที่ตั้ง ตัวมานะตัวอวิชชามันก็ไม่มีฐานที่ตั้ง มันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน มันมีฐานที่ตั้งอยู่ตัวเดียวคือตัวสักกายทิฏฐิ ที่เราไปถือเขาถือเรา ถือว่าเรา ยิ่งกว่าเขาถือว่าเขายิ่งกว่าเรา ถือว่าเราจะต่ำต้อยกว่าเขาถือว่าเขาต่ำต้อยกว่าเรา ในความถือ20ข้อ ถือเขา10ข้อถือเรา10ข้อ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส ในเมื่อตัวสักกายทิฏฐิมันสลายลงไปแล้ววิจิกิจฉามันจะตั้งอยู่ตรงไหน ศีลพัตตปรมาสมันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน ตัวพยาบาทมันจะไปพยาบาทให้อะไร ถ้ามันไม่เห็นเขาไม่เห็นเรามันจะไปพยาบาทอะไร ฉะนั้นตัวสังโยชน์ทั้งหมด มันไม่มีที่ตั้งไม่มีที่เกาะ ในเมื่อไม่มีที่ตั้งไม่มีที่เกาะ แต่บัดนี้การแก้จิต เราเอาไตรลักษณ์เข้าไปเกี่ยวข้อง เมื่อเราเอาไตรลักษณ์เข้าไปเกี่ยวข้อง คือมันไม่เที่ยง เขาก็ไม่เที่ยงเราก็ไม่เที่ยง สัตว์โลกที่เกิดมาด้วยกันนี่เกิดมาด้วยความไม่เที่ยง เกิดมาด้วยความหลง มันหลงเหมือนกันทั้งหมด ก็เป็นสัตว์โลกด้วยกัน เราจะไปพยาบาทอาฆาตจองเวรอะไรกัน ไม่มีประโยชน์อะไร เราก็มาให้ความพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ดังนั้นการที่จะไปพยาบาทอาฆาตจองเวรกันต่างๆไม่มีประโยชน์อะไร เพราะเรามองไม่เห็นประโยชน์อะไร มีแต่โทษทั้งนั้น แต่ตัวฐาน ที่ตั้งของกิเลสทั้งมวลมันสลายลงไป คือตัวสักกายทิฏฐิ การทำลายสักกายทิฏฐินี่ทำลายด้วยอสุภกรรมฐาน เขาก็ให้ยาไว้ ลองดูที่ว่าเอาอสุภะเข้ามาใส่ดูที่ ตายวันหนึ่งสองวันสามวันสี่วันห้าวัน ขาดครึ่งขาดกลางเหลือแต่ กระดูก มันมีตัวมีตนอยู่ที่ตรงไหน ดังนั้นพอเอาอสุภะใส่เข้าไปแบบนี้ มันมียาแก้อยู่ทั้งหมด ฉะนั้นการปฏิบัติในคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพูดไว้หมดแล้ว ยาที่จะเอามาแก้ก็มี เครื่องมือที่จะเอามาแก้ก็มี เป็นเครื่องวิทยาศาสตร์ชั้นดีเยี่ยมที่สุด คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นพวกเราที่มาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเจ้า เพียงแต่เราทำความเข้าใจ กับคำสอนของพระเจ้าให้มันไปถูกกับมัชฌิมาเท่านั้น แต่ถ้ามันไม่ถูกกับมัชฌิมาแล้วมันไม่ได้ คำว่ามัชฌิมาคือ สัมมาทิฏฐิ คือความคิดชอบ ความคิดชอบนี่จะต้องเป็นความคิดที่เห็นภัยของวัฏฏะ ว่าไม่น่ารื่นรมย์ ภัยของวัฏฏะก็คือภพทั้งสาม กามภพ รูปภพ อรูปภพ ไม่น่ารื่นรมย์ จะไปอยู่ใน ภพภูมิไหนก็ตาม เพราะมันมีไตรลักษณ์ มีความเกิด ก็ต้องมีความดับ ในอบายภูมิสี่ ก็ดูเอา ก็เห็นกันอยู่สัตว์เดรัจฉานเป็นยังไง เราไม่เห็นอสุรกาย ไม่เห็นสัตว์นรก ไม่เห็นเปรตก็ไม่เป็นไร ให้เราเห็นสัตว์เดรัจฉานไว้ก่อน มันมีความสุขความทุกข์ที่ตรงไหน มันน่ารื่นรมที่ตรงไหน สัตว์เดรัจฉาน ก็ไล่กันอยู่ทั้งคืน ทั้งๆที่เป็นสัตว์ที่มีบุญคุณกับประเทศ แต่ตอนนี้ไม่มีที่อยู่ ในการรวบรวมหัวบ้านหัวเมืองต่างๆก็ได้ช้างนี่เป็นตัวรวบรวม เป็นพาหนะที่เดินทาง นำเสบียงอาหารไป ก็ช้างนี่ ที่ไปรวบรวมไป รวบรวมหัวเมืองขึ้นมาจนเป็นปึกแผ่นอย่างทุกวันนี้ แต่มาทุกวันนี้หาที่อยู่ไม่ได้ ไปที่ไหนเขาก็ไม่ให้อยู่ ช้างมันไม่ใช่เลี้ยงผา มันจะไปอยู่หน้าผาก็ไม่ได้ เราก็กินอาหารเยอะอีก กินวันหนึ่ง500-600 กิโล ฉะนั้นวิธีการคิด มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเป็นสิ่งที่เราจะต้องใคร่ครวญ เพื่อเอามา ทบทวนในตัวของเรา เรายังจะยินดีในการท่องเที่ยวอยู่เหรอ ในเมื่อเราไม่ยินดีในการท่องเที่ยวมันก็ไม่ได้ยากเย็น เราเดินตามแนวทางของมรรค คือศีลสมาธิปัญญา ศีลก็คือการสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจ สมาธิก็คือความตั้งมั่นของใจ ตั้งมั่นในการที่จะต้อง ทำงานเพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อความพ้นไปแห่งวัฏฏะ ความตั้งมั่นปัญญาก็รอบรู้ในการที่เราทำอย่างมีเหตุมีผล ฉะนั้นวิธีการทำงานในทาง คำสั่งสอนของพระเจ้า หรือแนวทางการปฏิบัติของครูบาอาจารย์พาพวกเราปฏิบัติกันมา มันไม่มีทางที่จะไปทางอื่น มันไม่มีทางที่จะทำให้เราหลงทาง มรรคเป็นตัววางแนวทางการปฏิบัติไว้ ฉะนั้นการปฏิบัติที่จะทำลายตัวสังโยชน์ คือการภาวนาเรา ถ้ามันเป็นไปตามแนวทางของสมถะ ไม่ใช่เราเอาแค่สบาย เราบริกรรมให้มันเกิดความสบายจิตใจสบายแล้ว เราต้องทำเพิ่มขึ้นไปอีกว่าถ้ามันสบายมากกว่านี้จะเป็นยังไง ถ้าจิตมันสงบเป็นอัปปนาสมาธิจริงๆมันจะเป็นยังไงลองดู ตามแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้านั้น ที่ว่าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่ง แต่เราต้องทำสมถะนี้ให้มันเด่นเสียก่อน ให้มันแจ้งในสมถะจริงๆเสียก่อน คือเรากำหนดได้ทุกเวลา เราจะวางจิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิ เราก็วางได้ทุกเวลา เราจะกำหนดการพิจารณาเราก็พิจารณาได้ทุกเวลา มีอะไรที่จะให้เราพิจารณาเราก็พิจารณาได้เลย พอจิตเราจ่อจ่อจ่ออยู่ตลอดเวลา มีแต่สติกับปัญญารอบรู้กันอยู่ เราไม่ได้ว่าเวลาโน้นถึงจะมานั่งสมาธิเวลานี้ถึงจะมานั่งสมาธิ ถ้าเวลาเราจะตายมันจะต้องบอกมันจะโทรศัพท์มาบอกไหมเราต้องนั่งสมาธิเสียก่อนนะถึงตาย มันจะมีโทรศัพท์มาบอกหรือเปล่า ถ้าเรายังไม่ได้นั่งสมาธิเรายังไม่ได้ทำจิตจะเพิ่งตาย มันใช่เหรอ ฉะนั้นวิธีการที่จะข้าม วัฏฏะ มันต้องเตรียมพร้อมที่จะข้ามอยู่ตลอดเวลา นั่งนานๆเพื่อให้เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา พอมันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาแล้วมาดูที่ว่ากายเป็นทุกข์หรือใจเป็นทุกข์ มันทุกข์ที่ตรงไหน มาดู ทุกข์ที่หนังหนังมีมาแต่เมื่อเกิด ทุกข์ที่เอ็นเอ็นก็มีมาแต่เมื่อเกิดหรือทุกข์ที่กระดูกกระดูกก็มีมาแต่เมื่อเกิด ตั้งแต่เราเกิดมานี่หลายฟ้าหลายปีถ้ามันทุกข์ ทรมานอยู่อย่างนั้นมันแตกดับไปแล้วไม่ใช่เหรอ ที่มันทนมาได้ถึงวันนี้ไม่เห็นมันแตกดับ เพราะตัวอะไรเพราะตัวอุปทานคือเข้าไปตั้งเฉยๆถ้าเราไม่เข้าไปยึดร่างกายมันก็มีอยู่ตามปกติของมัน เพราะเวทนาก็เป็นส่วนประกอบของรูปเท่านั้นเอง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสังขารเป็นตัวปรุงแต่งก็ปรุงมันก็ปรุงมานานแล้ว แต่ทำไมเมื่อก่อนเราไม่รู้ แต่เรามารู้ขณะที่เรามานั่งสมาธิภาวนา เวลาเรามานั่งสมาธิภาวนาแล้วมันถึงมีเวทนาขึ้นมา ร่างกายของเรามันมีมานานแล้ว เวทนาไปซ่อนอยู่ตรงไหน แต่พอเลยเวลาเราจะมาทำความดีทำไมมันรุนแรงขึ้นมามากมาย ฉะนั้น เราก็ให้เห็นตามความเป็นจริงดูที่บัด เอาทุกข์ที่มีอยู่เป็นสิ่งที่กำหนดรู้นะ ร่างมันก็จิตมันก็หดกลับมามันก็เห็นร่างกาย ร่างกายที่แยกออกเป็นส่วนหรือแยกส่วนไหนออกไป หรือแยกลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ หรือแยกออกไปเป็นร่างกายเป็นข้อข้อเป็นส่วนส่วน กระดูกมีกี่ท่อนเอามานับดูสิ เป็นยังไง กระดูกมีมาแต่เมื่อเกิดทำไมมาปวดเอาเวลาเรามานั่งสมาธิภาวนา จากนั้นเราก็ดูมันไปดูมันไป พอสุดท้ายมามันก็รวมลงมาที่ใจ ตัวใจนี่เองที่เป็นตัวไปยึด ตัวใจนี่เองเป็นตัวเข้าไปตั้ง ลองไม่เข้าไปตั้งดูที่ร่างกายมันก็เป็นธรรมชาติของมันเท่านั้นเอง ดินก็กลับไปเป็นธรรมชาติของดินน้ำลมไฟอะไรก็กลับเป็นของใครของมันแยกออกเป็นส่วนๆ ถ้าเราแยกออกเป็นส่วนๆเวทนาไปอยู่ตรงไหนบ้าง เวทนาไปอยู่ที่ ส่วนดินหรือส่วนน้ำส่วนลมส่วนไฟ เราต้องข้ามรูปปนิมิตอันนั้นไป เพื่อให้จิตไปตกอยู่กับอัปปนาสมาธิ อยู่ในอัปปนาสมาธิชั่วระยะหนึ่งเราก็ต้องตั้งเจตนาไว้ แล้วก็ถอยกลับมาพิจารณาอยู่ที่อุปจารสมาธิ มาพิจารณาร่างกาย ถ้ามันอยู่ในอัปปนาสมาธิได้ละเอียดจริงๆพอมันถอยออกมาพอนึกถึงร่างกาย ท่านได้เห็นชั่วแวบเดียวร่างกาย ว่างไปเลย เห็นแต่ที่ว่างเปล่า มองออกไป ที่ไหนก็ตามมันกลายเป็นที่ว่างหมด ไม่มีต้นไม้ภูเขาเรากอป่าดงพงทึบอะไรก็ไม่มี มันว่างไปหมด ถึงมันจะว่างไปถึงไหนก็ตามเราไม่ต้องตามมันออกไปให้เรารู้อยู่เฉยๆ เมื่อเรารู้อยู่เฉยเราก็ย้อนกลับมาหาคำบริกรรมต่อ คือเราอยู่ตามเจตนา เราเจตนาที่จะบริกรรมภาวนา วางคำบริกรรมภาวนาแล้วเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ โดยที่ไม่ผ่าน อุปจารสมาธิ เดี๋ยวพอเราเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ อยู่ตามที่เราตั้งเจตนาไว้ ให้มีกำลังสักพักหนึ่ง แล้วเราก็ถอยกลับมาพิจารณาอยู่ที่อุปจารสมาธิ ก็มามีกำลังอยู่พักหนึ่ง เรื่องกำหนดเวลาภายนอก ไม่ได้เลยนะ พอเราถอยออกมาบางครั้งมันกินเวลาไป 4-5 ชั่วโมง มันจะกี่ชั่วโมงก็ตาม ถ้าเราเข้าไปพักจิตอยู่ในอัปปนาสมาธิได้แล้วนะ มันจะมีค่ากว่ากินข้าวมาตั้ง3 เดือน อยู่ในอัปปนาสมาธิครั้งเดียว แต่ความเอิบอิ่มของใจ ความ ร่างกายกระชุ่มกระชวย ร่างกายไม่มีเปี้ย ไม่มีอ่อนเปี้ยเพลียแรง ถ้าเราถอยออกมาจากอัปปนาสมาธิ มันจะกินเวลาไปกี่ชั่วโมงก็ไม่เกี่ยว ฉะนั้นวิธีการทำความเพียร ในสมถกรรมฐาน แต่ว่ารูปแบบมันจะเกิดขึ้นกับเราไม่เกี่ยวกับคำพูดของครูบาอาจารย์ เราทำตามแนวทางของไตรลักษณ์เราทำตามแนวทางของอริยสัจเท่านั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นมาในระหว่างที่เราทำงานอยู่ไม่ต้องไปเกี่ยว เราพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงทั้งหมด เมื่อมีที่เกิดมันก็ต้องมีที่ตั้งอยู่มีที่ตั้งอยู่ก็ต้องมีที่ดับไปเป็นธรรมดา เห็นแต่ความเกิดกับความดับ ผมเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันดับไปเลย ฉะนั้นเราเดินหลักของมรรค คือความไม่เที่ยง คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราจะภาวนาไปขนาดไหนก็ตามรู้อะไรไปทั้งโลกดินแดนก็ตาม พอเรามีไตรลักษณ์เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วไม่มีปัญหา มันก็จะไปแบบของมันเรียบง่ายไปตามธรรมดาธรรมดาของมัน หรือมันจะโลดผลบ้างก็ธรรมดาของจิต ที่มันหลุดออกจากสังสารวัฏได้แล้วเนี่ย มันแสดงตัวเต็มที่ของมันก็เรื่องธรรมดาของมัน ในความรู้ของสมาธิภาวนามันจะรู้ขนาดไหนก็เป็นเรื่องธรรมดาของมัน เมื่อก่อนมันไม่เคยรู้ก็มาจากความไม่เที่ยงเหมือนกัน เมื่อก่อนไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นในเรื่องอะไรต่างๆในโลก แต่พอเรามาปฏิบัติมันถึงได้รู้ได้เห็นก็มาจากความไม่เที่ยงเหมือนกัน ฉะนั้น มันก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์อยู่ในกฎของความไม่เที่ยงเหมือนกัน ฉะนั้นการเดินแนวทางสมถกรรมฐาน ตามแนวทางของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น มันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ให้กำหนดลงมาที่ใจที่ความรู้ มันไม่ได้รู้อยู่ที่อื่นมันไม่ได้รู้ที่นอกกายของเรามันรู้อยู่ในใจของเราทั้งหมด ในความไม่เที่ยง มันก็รู้อยู่ที่ใจของเรา ดังนั้นวิธีการภาคปฏิบัติ เราเดินตามแนวทางของมรรคอันนี้ ถ้าเราเดินตามแนวทางของมรรคอันนี้แล้วนี่เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามในโลก ไม่มีปัญหาก็คือเราอยู่กับครูบาอาจารย์ เราอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์นี่เป็นเครื่องบูชา พระอริยเจ้า ความไม่เที่ยงเป็นดอกไม้บูชาพระอริยเจ้า